ขอบคุณคลิปจากช่อง แมส ให้เสียงพากย์ไทยโดยแกรนเดล โฮโฮมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะลุยจิ ฉันจัดการเองยานี่แน่
ไม่ต้องห่วง Mario ฉันจะช่วยนายเองนี่แน่นี่แน่
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอนี่แน่ อ๋อ พวกแกนี่มันน่าอ่อนแอจนน่าสมเพชเลยว่ะไม่เอาหน้าพวกแกทำได้ดีกว่านี้นี่ใช่ไหม <laughs> ไอ้สัตว์ประหลาดบ้านนี่แม่งโคตรแข็งแกร่งเลยโกลิโอดูเหมือนว่าบราวดิสมันจะแข็งแกร่งเกินไปดูเหมือนว่าถึงคราวที่ฉันต้องใช้ท่าไม้ตายของฉันแล้วหลุยโกโลนี่นายคิดจะใช้ท่าไม้ตายนั้นงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางเลือกแล้วหรอนะนั่นสินะหลุยโกโลดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะตอนแรกก็จะเก็บท่านี้ไว้เป็นไพ่ตายสำหรับจัดการกับนายแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะไม่มีทางเลือกแล้วสินะแต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือท่านี้มันต้องใช้เวลานานมากในการรวบรวมพลังโจมตีเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนายเริ่มชาร์จพลังได้เลยเดี๋ยวบราวดิสฉันจะจัดการมันเองระหว่างนี้ย่า โย อะไรกันแค่แกคนเดียวแล้วกอริโออย่าทำให้ฉันผิดหวังจะได้ไหม <laughs> โย ลองเอานี่ไปชิมหน่อยคาถาเพลิงบอลเพลิงยักษ์โยฮึบ ย่า เอานี่ไปกินซะเบาดิสย่าย่าโหนี่แกคิดว่าด้านหลังคือจุดอ่อนของฉันงั้นเหรอโกริโอแกประเมินฉันต่ำไปนะย่าอ่อนหัดอ่อนหัดอ่อนหัดนะโถ่ยคราวนี้แหละแกตายแน่โกริโอ <laughs> โย หลบแบบดิจิตอลอ่ะเอ้ยหลบได้น่าประทับใจดีนี่โกริโอหน่อยฮะนั่นอะไรนะโย แกอาจจะแข็งแกร่งนะบราวดิสแต่แกรับการโจมตีนี้ไม่ได้นะนี่อะอะไรกันมันเป็นไปไม่ได้พลังกันนั่นมันอะไรกันเจ้าหลุยโกโลมันแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวเหรอรับนี่ไปปืนใหญ่สีเขียวพลังใบยา ยะเนี่ยนี่มันแย่แล้วแย่แล้วมาไม่จริงนะเออ เออ